โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผม นี่ก็คือการเล่นกับคนดูนะครับ อี พี ที่ น่าจะเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะ โอ้โห คือแบบมีคนดูนะครับ สนใจที่อยากจะเล่นกับผมคือเยอะมากๆนะ ใครที่ยังไม่ถึงคิวนะครับ ก็ต้องขออภัยแล้วก็อดทนรอนิดนึงนะครับผมนะ ผมก็จะพยายามนะครับผม เอ่อ ตามลำดับคิวให้นะครับผมนะ โอเค ทุกคนจะได้เล่นแน่นอนนะครับผม โอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้เอ่อจัดรายการแข่งขัน Dream League นะครับผมนะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองรุ่นนะครับ รุ่นค่าพลังนะครับผมไม่เกินแปดสิบเก้าเลยครับผม แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่นค่าพลังมากกว่า แปดสิบเก้า นะครับผมนะ ก็ใครที่อยากจะลงสมัครแข่งขันนะครับผมนะ รางวัลนะครับผมรุ่นเอ่อค่าพลังไม่เกิน แปดสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อย บาทนะทุกคน รางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นที่สองนะครับ ก็รางวัลจะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม โอเค สำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ สามารถเข้าไปสมัครได้ที่เพจเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาบอกเลขห้องให้น้องก่อนนะครับผมนะ โอเค จัดไป มา แปดเก้าแปดเก้า โอเค เดี๋ยวผมขอบอกเลขห้องหน่อย อ่ะ โอเค มาฮะ รอน้องเขาเข้าเกม แล้วก็เข้าห้องนะครับทุกคน โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้าร่วมเล่นแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดติดตามเพจนะครับผม โอ้โห ค่าพลังเฮ้โอ้ ขออภัยที่ใช้สุภาพ เอ้ย ใช้เสียง เอ้ย ใช้คำพูดไม่สุภาพนะครับ ก็คือแบบอึ้ง อึ้งกับนักเตะนะครับผม โอ้โห โอเคครับผม ต่อใครที่อยากจะเล่นนะ เข้าไปกดไลค์ กดติดตาม Fanpage นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาให้ที่แชทด้วยละกันนะครับผม โอเค โอ้โห เนมา เนมาหลุดไปแล้ว อื้อหือ ต้องเกี่ยวไปก่อน เอาละครับ โจจินโย โจจินโย มาทางริมเส้นถึงครับ แล้วปาดเข้ามาตรงกลางแล้ว เนมา โอ้โห เคลียร์ไปได้ จัดไปครับผมมา โอ้ย จัดมา โอ้โห เล่นมา หก อี พี แล้วนะทุกคนก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะฮะ แล้วตัวนี้น่าจะเป็นเกมที่สอง <laughs> ไม่เอาละครับ โจจินโญ่ครับ เปิดมาทางริมเส้น ถึงนะครับ ถึง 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 เอาแล้วปาดเข้ามา เนย์มาร์ส่งต่อแล้วยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห ไปทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับ stat ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดครับผม โอ้โห มีตัวเร็วๆอ่ะทุกคน โอ้ดูดิ ปาดมาแล้วชิปต่อให้โดฮะ เนย์มาร์ เอาเลยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห โดนอีกแล้ว ของจริง ของจริง ไป โอ้โห ไม่ถึง เข้ามือทางด้านเกป้าครับผม มา เล่นสั้น จังหวะนี้มาที่ฮัสซา ต่อให้เนมา ชิงครับ แต่ไม่ผ่าน เอาละจังหวะนี้เป็นบอลสวน จังหวะนี้หลุดเปล่า อื้อหือ ไม่ผ่านซิลวา จังหวะนี้มาแล้วครับ โจจินโญ่ส่งต่อให้คริสเตียโนโรนัลโด ทางริมเส้นมีเมสซี่ เมสซี่ลักจี้เข้ากลาง ส่งต่อมาฮาซา ชิง โอ้โห ชิงกันสวยครับ เอาละครับ เป็นบอลสวนแล้ว หืม ไปเพื่อน แลน โอ้โห ไม่มีครับ เขาเร็วมาก ต้องคอยเอาต่อบอลครับ จังหวะนี้ เข้าไปไม่ถึง เล่นยากครับผม เล่นกับนักเตะที่แบบตัวเร็วๆนะฮะ ดูเนี่ย เขามาบีบก็ถึงตัวแล้วทุกคน โอเคครับ เฮ้ย ช่องนี้ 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 หลุดเป้า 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 หลุดจริงๆด้วย แล้วตรงกลางนี้ เควินเดอะบอยครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับ แมนซิตี้ตีเสมอ จากเควินเดอะบอยครับ โห ช่องนี้ดูฮะ แทงมาแล้วกุลปาดเข้ามาตรงกลางแล้ว เควินเดอะบอยจบสกอร์ได้คมกริบครับ ลูกนี้ เอาละครับ ทดเวลาหนึ่งนาทีครับ สำหรับครึ่งเวลาแรก มา ไม่ยอมหรอกนะ ไม่ยอมหรอกนะ เอาละครับ โรดี้ กันเต้ เนมา เอาละครับ ใช้ได้ โอ้โห หลุด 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 เคลียร์ไปก่อน เออ โอ้โห หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยครับ หามาดูครึ่งเวลาหลังนี้ครับว่าทั้งสองทีมนะครับ จะแก้เกมกันมายังไงครับ ให้น้องเขาดูว่า อ่ะ ทั้งสองทีมก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับผม โอ้โห ถึง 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 โรนัลโด โรนัลโดลากไปแล้ว โอ้โห ตรงกลาง ไม่นะ ตรงกลาง โอ้โห โล่งเลย ลง โอ้โห มงออกไปเองครับ โชคดีของซิตี้ไป โอ้โห เป็นทางหน้ากอนเต้ครับ ฮิเดซอน เปิดยาวขึ้นมา ไม่ผ่าน โรนัลโด จอร์จินโญ่ โรนัลโดอีกครั้งหนึ่งโอเคดักได้สวยไปครับ ช่วงนี้มีโอกาส ยังแกบุกก็ได้บุกโอ้โหยังวันนี้ไม่ฟาวจาน โอ้โห เอาละมาแล้วเคลียร์ไปเออสวย จังหวะนี้ มาหน่อยเพื่อนทำชิงหน่อยโอ้โหจังหวะนี้ยกมาไม่มีไม่มีใคร หาแล้วครับตรงกลางเก็บได้โรดี้ แทงโอ้โห อือหือยังยังครับยังติดแล้วไปครับเนมา จังหวะนี้ไม่มีตัวเข้าตัวใกล้แหมตัวใกล้โอ้โหตัวใกล้แหม ตัวใกล้ไม่เปลี่ยนตัวเลยอ่ะ ให้แต่ตัวไกลๆอ่ะจับก่อนเอ้าถึงถึงเฉยเอ้าเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย โก ออกไปถึงบอลอยู่แล้ว สองประตูต่อศูนย์เนี่ยครับโอ้โห stat เก้าสิบเก้าครับเมสซี่ตัวนี้ดูดูนะเนี่ยมันถึงบอลแล้วนะเว้ย โอ้โห อย่างนี้ก็มีเนาะ เอาละสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหโดนนำอีกครั้ง เอาละไปตีเสมอให้ได้ คนแพ้มีข้อแก้ตัวทั้งนั้น อือ เอาละเก็บบอลได้ตรงกลาง ทีนี้ชิงต่อ อย่าล้ำอย่าล้ำขอร้องอย่าล้ำตรงกลางมีอย่าล้ำเออโอ้โหสองประตูต่อสองครับจากเนมาร์ เจ อาร์ ครับตีเสมอได้อีกครั้งโอ้โห มีแต่บอลตามครับจังหวะนี้เอาแล้วครับนี่ครับ เป็นลูกป่าจากแกเรเบลครับตรงกลางแล้วผู้รักษาตัวก็เอื้อมไม่ถึงเหมือนกันเลยครับจังหวะนี้ ก็มาดิครับ ไม่ยอมหรอกนะ โอ้โหปิเก้เออริมเส้น ฮาซาอ่ะติดติดจังหวะนี้ถึงก่อน ไปสวน สวนเพื่อนสวนพริกสวนเกลือเอาจังหวะนี้ไปแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วโอ้โหความเร็วความเร็วปาดจังนี้ต้องปาดโอ้โห ถึงก่อนเอาแล้วครับจังหวะนี้ได้สวน ได้สวนในสวนของคนดู สวนของคนดู สวนของคนดู สวนของคนคนดู โอ้โหจังหวะนี้ขอเปิดก่อนละกัน หมดเวลาการแข่งขันเก้าสิบนาทีครับแล้วมีการต่อเวลาเกิดขึ้น จังหวะนี้ขอเปลี่ยนตัวด่วนนะครับ รู้สึกว่า แกเรตเบลหมด speed แล้ว โอเคมา โห นักเตะเรา คือไม่ไหวแล้วอะจังหวะเนี้ย โอเคมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามคนเลยนะครับผมโอ้โหมีการต่อเวลา อืมต้องตัดสินด้วยแพ้ชนะใช่ไหมเนี่ย เอาละครับ ตรงกลาง กันเต้ เออ ฉกได้ สวยไปแล้ว ไป ไปเพื่อนไป ชิป ไปจังหวะนี้ สวย โอ้โห ไม่ถึง เอาแต่ยังได้อยู่ ชุลมุน ชุลเก จังหวะนี้ เกบ้า มา ขึ้นมาที่ส่งชิงมา คริสเตียโนโรนัลโด โอ้โห บอลหลุดเท้า ไปครับผม ยาวๆจังหวะนี้ ไปเพื่อน วิ่ง วิ่ง ไปชิป โอ้โห ไม่ผ่านกองหลังนี่ดีเกิน อือหือ เอาละ ขออย่าจุดโทษเลย จริงๆ ผมยิงจุดโทษไม่เคยจะเข้าเลยทุกคน เอาดิ มา เอาละครับ ตัวนี้ ไป ไปฮะ จังหวะนี้ช่อง โอ้โห เนย์มาร์ เนย์มาร์ อื้อหือ ไม่ถึงครับ แม่ ถ้าความเร็วดีกว่านี้นะ ได้อยู่ เอาละครับ มาแล้ว โอ้ my god โจจินโย เนย์มาร์ ส่งต่อทางริมเส้น ฮาซาร์ ฮาซาร์ดึงจังหวะสวยครับ จังหวะนี้ โอ้โห หลุดไปสอง แต่ยังมาซ้อนไม่ได้ เอาแล้วจังหวะนี้ เข้า เข้ากรอบเขตโทษ เข้ากรอบเขตโทษ เคลียร์ เคลียร์ เออ สวนเพื่อนสวน เอาแล้วจังหวะนี้ เนย์มาร์ ความเร็ว ความเร็ว ทิม ทิม โอ้โห มีทิม จังหวะนี้ เปิดยาวขึ้นมาก็หมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผมต้องต่อด้วยจุดโทษนะครับผม <laughs> ว่าแล้ว ยิงจุดโทษ เจมี่วา เจมี่วาดี โอ้โห เซฟแบบ โอ้โห เซฟของเกบ้า โอ้ ผมไม่มั่นใจว่ะทุกคน แพ้อีกแล้วเหรอ เซฟเหมือนกันละวะ เอาดี ก็มาดิครับ เนมาเจ อ้าว ติดเซฟ <laughs> น้องเขาก็เซฟดีเกิน คริสเตียโนโรนัลโด กลางประตูครับผม กุลว่ะ กุลว่ะ กุลนาเกล ลงหูเซฟสามครั้งติดเนี่ย โอ้น้องเขาก็เก่งเกิน เอาเลยครับผมมาดูลูกที่สามของน้องเขาบ้างเนี่ย ตอนนี้ยิงกลางประตูสองลูกเรียบร้อยครับผม ลูกนี้ก็ น่าจะไม่เข้าแล้วนะครับผม ขอกลางประตูเหมือนกันเลยครับ โอ้โห ถ้าเราเซฟไม่ได้คือแพ้นะครับ แพ้ทันทีทันใดนะครับผม นะครับ ลูกนี้ยิงกลางประตูครับผม จับทางได้เว้ยน้อง อย่า อย่าเล่นแผนเดิม ขอร้อง ขอร้องละ ขอร้องยิงเข้าเถอะวะ ไปลุ้นเซฟเอา ไปลุ้นเซฟเอาแล้วกูเซฟจริงๆแล้ว โอ้โห แพ้จุดโทษนะมึง เรียบร้อยไปเลยครับเกมนี้ โอ้โหก็ โอเคครับผม ก็สูสีนะภายในเกมนี้ครับผมอาจจะเป็นรอง บ้างนะครับผมแต่ก็ตามตีเสมอไปได้สองครั้งรวดนะครับเขาก็นำสองครั้งเหมือนกันโอเคก็ ผิดพลาดกับการยิงประตูนะครับจุดโทษนะครับผมทำให้เราพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะรับชมกันอย่างสนุกนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมเล่น กันสนุกสนานนะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีโอกาสเล่นกับผมแบบนี้นะก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดตามแฟนเพจของผมนะครับก็อย่าลืมแคปหน้าจอส่งมาในแชทผมด้วยนะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ